แล้วนะครับ ตลาดสะหวันนะเขตนะ วันนี้อากาศดีมากเลย <laughs> เจอน้องๆเวียดนามด้วย อันนี้ถังขยะบ่ อ๋อขอบใจ นี่ ก็ตอนเช้านี่เขาเรียกว่าที่ จอดรถเนี่ยจะว่างหน่อยครับ เดี๋ยวนี้คนลาวก็ใช้รถปิกอัพกันเยอะเนาะผมเที่ยวลาวเมื่อสิบปีที่แล้วนะสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย คนลาวจะไม่ค่อยนิยมใช้ปิกอัพเลย แต่ผมมารอบนี้ คนลาวใช้ปิกอัพเยอะมากนะ เพราะเมืองสะหวันนะเขตนี่เรื่องรถไฟฟ้าน่าจะไม่ได้ ใช้เยอะแบบที่ อ่าเวียงจันทน์เนาะ นี่ส่วนมากสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้รถตู้รุ่นนี้นะ ใครเคยมาเที่ยวเมืองลาวก็จะรู้จักรถฮุนไดอะไรพวกนี้เนาะ เนี่ยรถวีกงวีโก้ฟอร์ดเรนเจอร์ อะไรพวกนี้ <coughs> นี่ก็จะเป็นโซนตลาด อุ้ยตลาดเขาใหญ่มาก โอ้นี่ไงข้าวจี่วันนี้มาเหมาไปแล้ว อันเยอะมากเลย นี่ อันนี้ขายพริก สบายดี คนนี้มานั่งเก็บเงินแน่นอน <laughs> โอ้ตลาดโคตรกว้าง ตลาดใหญ่มากพี่น้อง นี่ก็จะมีขายข้าวจี่เนาะ เป็นร้านข้าวจี่ ประจำ เหมือนจะมีกาแฟร้อนขายด้วยหรือเปล่า อุ้ย อุ้ยอากาศเย็นมากเลยครับ วันนี้ โอ้ ตลาดเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะ สองชั้นสามชั้นเลยเนาะ แต่ก็เหมือนเดิมเนี่ยผมว่าก็คงจะใช้แต่ข้างล่างกัน เพราะคนสมัยนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะเดิน <laughs> ไม่อยากจะขึ้นไปเท่าไหร่เนาะ แต่ผมว่ามันเป็นตลาดที่ใหญ่มากเลยนะ นี่ ทางเข้าตลาด อ๋อ ของกินอยู่ฝั่งนู้นนะพี่น้อง ขนมจงขนมจีน อะไรพวกนี้ มีขวดดำๆ น่าจะเป็นพวกยาสมุนไพร โอ้ นี่เป็นร้านขายยาพี่น้อง ร้านขายยาเขา นี่ รถยนต์ห้าพันกีบนะ รถมอเตอร์ไซค์น่าจะสองสามพันเนาะ โอ้ ตลาดเขาใหญ่พี่น้อง กับบรรยากาศสะหวันนะเขต ตลาดตอนเช้า อากาศดีดี อ๋อ นี่ให้ไปเห็นเป็นสีๆนี่คือกล่องโฟม เขาก็เอากล่องโฟมมาขายกันนะเนี่ย เออ เข้าท่าเลยนะ ทำให้มันแข็งแรงขึ้น ไม่แตก เป็นกล่องโฟมหมดเลย โอ้ ขายชาม ขายน้ำมัน เนี่ยบรรยากาศนี่ผมเหมือนแบบ ได้มาเดิน ของเยอะจริง นี่ดูดิ พวก แก้วนงแก้วน้ำถ้วยชาม นี่ซื้อของเสร็จแล้วก็เตรียมตัวจะไปเนาะ ถ้วยชาม มีพวกครูพวกอะไรพวกนี้เนาะ อันนี้ผมมาแต่เช้านะจะเช้าหน่อย โอ้ บางส่วนก็ยังไม่ได้ขายนะ ขายดอกไม้นะคนลาวก็ มีดอกไม้ขายเหมือนกันเนาะ ส่วนนั้นน่าจะเป็นของสดอู้ นี่ผมยังเขาเรียกว่าก็ยังตื่นสายอยู่นะเพราะว่าตลาดทุกที่สมัยนี้เนาะ เขาก็ขายกันทั้งวันทั้งคืนเนาะ <coughs> อืม โอ้ตลาดสดอยู่นี่นี่เสียงหั่นจึบจับจึบจับอยู่ฝั่งนี้ เขาขายผักขายอะไรพวกนี้เนาะ โซนนอกโอ้โหแบบ กว้างมากนี่เป็น <coughs> หลายพวก ข้าวจี่ร้านกาแฟนะ ร้านขายลูกชิ้น ตอนนี้ตอนเช้าโอ้โหแบบ เหมือนฝนจะตกนะพี่น้อง เนี่ยมาในโซนที่เขา ขายของกันเนาะขายน้ำพงน้ำพริกอะไรพวกนี้นะ <coughs> ปิ้งย่าง นี่เป็นร้านแกงถุง ปิ้งไก่อะไรพวกนี้เนื้อของสดอยู่ฝั่งนู้น <coughs> ขายปลาหัวมงหัวหมู เป็นโซนของสดนะฝั่งนี้ <coughs> โอ้อันนี้เนื้อเขียงเนื้อ กินแถวนี้ก็ จะคะคุ้งหน่อยเนาะเพราะว่า มีแต่เขียงเนื้อ เต็มไปหมด แต่ว่าคนสะหวันนะเขตนี่เขามีของกิน ของทานนะ ค่อนข้างดีนะนี่ดูดิ มีทั้งเนื้อทั้งหมูเอ้ยโทษโทษโทษ โอ้โห มีแต่เขียงเนื้อนะพี่น้อง ทั้งเนื้อทั้งหมูเต็มไปหมดเลย ทั้งทุบทั้งสับ มีขนมจีน โซนขนมจีนโซนผักเนาะยังไม่ได้ถึงโซนที่เขา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ้หมูยอ หมูยอที่นี่เขาขายแบบ อันใหญ่มาก ผักเผือก นี่ ในส่วนวงถั่วงอก มันเป็นร้านของกิน นี่ขายหอมขายกระเทียม โอ้นุ่นเขากำลังตำอะไรไม่รู้ จะมีมีร้านชากาแฟ ปึ๊บ เฮ้ยเขาตำส้มตำแต่เช้าเลยเหรอตรงนี้ อ๋อ มีเนื้อมีเนื้ออุ้ยอุ่น ในในยุคนี้ดีหน่อยเนื้ออุ่นเว้ย ไก่มีแจ่วอ๋อนี่ก็ตำแจ่วอยู่